เห็นคนรีวิวเยอะมากนะคะ วันนี้ก็เลยชวนเพื่อนๆไปขอขมากรรมที่วัดสุทัศน์กันค่ะ อย่าลืมพกเงินมา 55 บาทด้วยนะคะ 50 บาทแรกนะคะ ก็จะเป็นค่าธูปเทียนแล้วก็ดอกบัวนั่นเองค่ะ ขั้นตอนแรกเลยนะคะ เราก็จะจุดเทียนแล้วก็ปักลงไปในอ่างน้ำแบบนี้นะคะ เขาจะมีเป็นช่องรูเอาไว้ให้เราปักลงไปนั่นเองค่ะ หลังจากนั้นนะคะเราก็จะนำธูปนะคะไปจุดแล้วก็เอาไปปักไว้ตรงด้านหลังนะคะ เขาก็จะมีเป็นอ่างทรายเอาไว้ให้เราปักธูปนั่นเองก็ปักลงไปเลยค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะเดินเข้าไปภายในศาลาจิตเมตตาตรงนี้เลยนะคะ เรามาวันธรรมดานะคะ คนก็เลยไม่ค่อยเยอะค่ะ บรรยากาศก็ค่อนข้างเงียบสงบเลยทีเดียวนะคะ เราก็เลือกที่นั่งนะคะ ตรงด้านหน้าหลวงพ่อกลักฝิ่นเลยนะคะ ก็อ่านบทสวดมนต์คำขอขมากรรมทุกอย่างนะคะ พอเสร็จแล้วเนี่ยเราก็นำดอกบัวนะคะมาไว้ในโอ่งน้ำด้านข้างหลวงพ่อนะคะ และนำเหรียญ 5 บาทนะคะ
ค่ะแบบนี้
มาใส่ในพานตรงด้านหน้าหลวงพ่อค่ะ เพียงเท่านี้นะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยนะคะ จะบอกว่ารู้สึกโล่งเบาสบายจิตใจขึ้นมากกว่าตอนที่เข้ามาวัดครั้งแรกอีกนะคะ แล้วก็เราก็ไปไหว้ที่โบสถ์ต่อเลยนะคะ มีองค์พระประธานองค์ใหญ่มากๆ
ค่ะ
สวยมากๆเลยค่ะ ถ้าใครได้มีโอกาสมาเที่ยวแถวเสาชิงช้าอย่าลืมแวะมาวัดสุทัศน์กันนะคะ